เที่ยงคืนกลางทะเล มีแค่เราสองคนนะ
ดูดาวกันเถอะ
<laughs> หูโดนฟ้าผ่าทีเดียวตายเลยเหรอโคตรแรง
เรียบร้อย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เขาจะพาแฟนนับ1 ถึง 3แล้วเราโดดเลยนะ
จับมือพร้อมกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวเขาเริ่มนับนะ
โอเค
1 2 3ไปเลย
วิว
บ๊ายบาย
เฮ้ย
ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น บล็อคฟุต King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน บล็อคฟุต หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคละครับทุกคนและในวันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง BewPakorn กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ใน map Pirate Bounty นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง map นี้เนี่ยก็เป็น map ของพี่เองนะครับพี่เป็นเจ้าของเองนะก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะครับลิงก์จะแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับซึ่งในวันนี้นะครับพี่ก็จะไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนซึ่งวันนี้นะครับพี่จะมาแกล้งแฟนพี่ในแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแกล้งด้วยวิธีไหนบ้างนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยพี่ขอไปตามหาแฟนพีซก่อนละกันนะครับแฟนอยู่เกาะไหนเนี่ยหรือว่าแฟนอยู่เกาะไหนเนี่ย
เขาอยู่เกาะสองครับ
เกาะบาร์กี้เปล่า
เออน่าจะใช่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักชื่อเกาะ
<laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเขาขี่เรือไปหาแฟน
เก็บเวลรอเก็บเวลรอ
นี่เราออกเรือเลยครับทุกคนและการที่จะไปเกาะบาร์กี้นั้นเราก็ต้องมี log boat นะครับผมแล้วก็นี่ชี้ไปทางเกาะบาร์กี้แล้วก็มุ่งหน้าตรงมาที่เกาะบาร์กี้กันเลยการวันนี้เดี๋ยวเขาพาแฟนไปล่าบอส
ให้เขาไปรออยู่ท่าเรือเหรอ
โอ๊ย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 โอ้โหเผลอปล่อยเรือ
ถ้าเราตกน้ำเราตายไหม
ตายเพราะกินผลปีศาจเนี่ยเสร็จจากนี้มาจะพาไปล่าบอสเนี่ย
โอเค
นี่ตัวแรกก่อนเลยรับ quest ตรงนี้ไปตีบาร์กี้ไป
เดี๋ยวแป๊บรักไว้
เร็ว
นี่เหรอ โอเค ไปต่อ
ไปตีมัน
ก็มีแค่หมัดอะนะ
ดูครับเจอโอ้ยเฮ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 ้ยแฟนเอาโหลืม set spawn ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายเอ้าตายตายโอ้โหมืดเฉยอะไรวะเนี่ย
ของเขาเหรอ
ลืมปิด PVP อ่ะปิด PVP ก่อน
เจอพลังค่าเข้าไปเป็นไงล่ะเจ้า
เอาจริงวันนี้เราต้องมาตกลงกันดีๆคือเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเปิดให้แล้วก็แฟนเข้าไปฆ่าทีหลังโอเคไหมมาขึ้นเรือคลำนี้เรือเขาเนี่ยเกาะแน่นๆนะน้องนะเฮ้ยน้องน้องจะตกน้ำตายนะน้อง
เอ้ยขี่หนีทำไม
น้องน้องเล่นน้ำทำไมเอ้าไม่ได้ขี่หนีน้องจับดีๆดิน้องมาอยู่ข้างหลังดิมาอยู่ข้างหลังโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ เอาใหม่สเปาเรือใหม่ดีกว่ามันไม่น่ารอดแล้วเดี๋ยวส่ง
นี่ไงเอ้า
มานี่มานี่มานี่
ก็รอหน่อย
<laughs> อันนี้ไปไหน วันนี้โอ้ยรอดไหมเนาะวันนี้ รอดไหมเนาะโอเคเกาะไว้เกาะไว้ครับน้องเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปสู้กับอาลองก่อนละกันเนี่ยก่อนอื่นก่อนเราจะสู้กับอาลองเรามาก็อย่าโดนลูกน้องตีนะโอ้ยแต่ว่าแฟนเลือดเยอะอยู่ไม่เป็นไร
ไหนอะไปไหนอะ
นี่พอนี่
ต้องรับ quest รับอะไรไหม
กด ไม่กด set spawn พอเฮ้ยรับ quest ด้วยกันดีเฮ้ยแต่ว่าแฟนเวลยังไม่ถึงมา set spawn ตรงนี้ก็พอเวลาเราตายจะได้เกิดก่อนนี้ไปเดี๋ยวเขาต่อยไว้ให้ก่อนเดี๋ยวเขาฟันไว้ให้ อุ้ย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 เลือดน้อยโทษทีลืม เฮ้ยเยอะเยอะ กดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเขาสู้กับอาลองว่ะทุกคนแล้วตอนนี้พี่จะเปิด PVP นะครับ แล้วการที่พี่เปิด PVP นั้นนั่นก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวเปรียบเป็นวิเซตโตกัน ป้าบ เลื่อนรถไหมวะไม่รู้กัน จะฆ่าอาลองเอื้อ
เอาดิตาย ไปทางไหนวะ
เขาฆ่าอาลองนะเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้ฆ่าแฟนเลยนะ
อ๋อ
เออเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ย กูตาย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยได้ไหมได้ไหม
ไม่ลงไหน
นิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว
หนีก่อนหนีไว้ก่อนพ่อสอนไว้
มันตามเขาอยู่เนี่ยเอาเลย นี่สุดยอดหวานเจี๊ยบเฮ้ย เหลือแต่ทรงผมโอเค
ตายแล้วใช่ไหม
แล้วใช่เดี๋ยวเราไปเกาะถัดไปกันโอ้แต่ว่าเราสองคนไม่มีไอ้นั่นดิไม่มีฮาคิเกาะไม่สามารถตีพวกโหดๆได้เอามาขึ้นเรือ
อ้าวทำไมเรือไปอยู่ตรงนั้นอะ
ก็เสกตรงนี้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางครับไอ้
โอ้ย
เรือเบรกไม่อยู่มาขึ้นมาก่อนนี่เกาะไว้น้องเกาะไว้
นี่ ยืนสวยๆอะครับแล้วนอน
เกาะไว้ครับน้องๆถอยก่อนครับขับเรือไม่ค่อยคล่องครับตอนนี้ถอยหลังไม่เก่งครับเกาะถัดไปเราจะไปที่เกาะสโนว์หรือว่าเกาะดรัมนั่นเองนะครับเกาะดำนี้ค่อนข้างที่จะได้ประจนภัยอยู่นะในตอนนี้เรามาถึงเกาะดรัมแล้วนะครับคนไหวไหมเนี่ยใส่ชุดนี้มันอากาศหนาวนะก่อนนี้เนี่ย
สบายมากชอบอากาศเย็นๆ <laughs> ไม่ไปไหนเนาะ <laughs> สู้ตายครับนอน
ไปเราต้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะนู่นนะนู่นนะ
รอแป๊บมือหมายหันวิ่งโอ้ย ตายเนี่ยนี่
ไปขึ้นไป
พี่โคตรน่ารักเลยอ่ะ เอ้า
เอามุดเข้าไปทำไมแล้วนะโอ้ย รอดไหมเนี่ยวันนี้
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเฮ้ย
ซัดไปแล้วหนึ่งเฮ้ยแฟนอย่าโดนบอสตีนะแฟนตายแล้วนะมันตีแรงนะ
มันอยู่ตรงไหน
นั่นไงเดินมาแล้วมันยิงระเบิดได้ด้วยระวังเย็ดเคเปิดบอสก่อนด้วยถอยถอยเดี๋ยวเขาตีให้ มาดีน้องมาดีน้อง เดี๋ยวขอหายตัวก่อนละกัน
เขาทำแข็งเหรอ
ถ้าเกิดเราหายตัวตอนนี้บอสมันก็จะมองไม่เห็น เดี๋ยวเขาตีให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าถ้าเขาโดนผลมือแฟนเขาตายเนี่ยเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเขาดูขีดเลือดให้ เฮ้ยแฟนถอยไปก่อนถอยไปก่อนอ้าวเขาตายตายตาย ขอหายตัวก่อนละกันแล้วก็ฟันฟรี นี่ เฮ้ยอีกนี่ตายไหม ตายแล้วเรียบร้อยได้เรือไม้เพื่อสงสารสาวน้อยในเรือไม้
แล้วแม่งเลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> มันเลี้ยวช้า รอด้วย
ทำไมมองไม่เห็นเลยเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ตามไปเดี๋ยวเขาจะบอกทางเดี๋ยวแฟนเป็นคนขับ
โอเคเลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาห
ได้ยัง
ักหัวเรือไปทางขวาอย่างน่าจะเป็นเงาเงาเกาะมั้งข้างหน้าใช่ไหม
โอเคเห็นละน่าจะใช่นะ
นี่อ้าวล็อกโค้ดหายอ้าวเฮ้ยล็อกโค้ดหายเฮ้ยโหแต่ว่ายังดีครับยังมี ปุ่มบอกอยู่นะตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกาะของคอกโคไดซึ่งเป็นเกาะทะเลทราย
แต่ว่าเรือไม้ไม่สะดุดเลยอะสปีดโบ๊ททำไมมัน
มันเหมือนมันถูกทำให้ขี่คนเดียวแล้วมันหนัก
เอาแสดงว่าอันนี้ขี่สองคนได้เหรอ
ก็นี่ไงมันมีที่นั่งหรือว่ามันใหญ่ไงแต่ว่าเรือไม้คือความเร็วมัน50ไง
เรือแข่ง อ่าฮะ
ความเร็วมันน้อยมาก
อันนี้คือไปก่อนไหนอะ
แหละข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วเนี่ยเราเริ่มเห็นเงาของเกาะแล้วครับทุกคนหลังจากที่เราเดินทางมาประมาณตอนนี้น่าจะเวลาประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้เที่ยงคืนกลางทะเล มีแค่เราสองคนนะ
ดูดาวกันเถอะ
ดูดาววันนี้ใช่ไหม
โคตรโรแมนติกอะ
โรแมนติกจัดๆอะไรวะเนี่ยหนุ่มนูฟกับสาวอะไรเนี่ยสาวแองเจิล
สองจะ
แล้วทำไมเป็นอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ใส่ชุดเนี้ย
เซ็กซี่ปะล่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้อันนี้มันโลกโจรสลัดนะจะมาใส่แบบนี้ไม่ได้นะ
ใส่มายั่วหนุ่มโจรสลัด
นี่เรากำลังจะถึงแล้วข้างหน้านี่คืออาณาจักรอาราบัสตา
อาราบัสตา
รู้จัก
กาแฟปะเนี่ยรู้จักแต่กาแฟอาราบัสโอ้โอ้
เดี๋ยวเราจะต้อง จะได้ เดี๋ยว ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนคุณจะลอยทะเลตรงนี้ไม่ได้
ลืมลืมลืม
คุณจะลอยทะเลตรงนี้ไม่ได้
เพ้อกดกระโดด
เราต้องขึ้นไปข้างบนปราสาทเหมือนมันตัว set spawn น่าจะอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บเรือแป๊บลืมเก็บเรือ
เฮ้ย ไม่ต้องเก็บต้องเก็บดู skill เห็นไหม นู่นนะนู่นนะ นี่จุดพลุจุดพลุเรียก จุดพลุเรียกเออตกน้ำแรงมันรุนแรงเกินไปอ่ะทางนี้มาเนี่ย
ใช่ไหม
set spawn
นี่เหรอ
ใช่มาเซตแล้วเราขึ้นมาตรงนี้จริงๆก็อย่าโดนตีนะมันตีแรงมากเลยนะเราอาจจะตุยได้ภายในทีเดียวปีนขึ้นมานี่ฟอสอยู่ฝั่งไหนวะนี่ไงโอ้โหระวังบนหัวระวังบนหัวเอาแล้วผลทรายมันเอาเฮ้ยมันกระโดดลงมาล่าเราเลย
อ้าวโดนดูด
ระวัง ระวัง แฟนไม่นะ
เรียบร้อยเออ
ตุยเหรอ เขาเป็นคนฆ่าแบบวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราทำอะไรมันไม่ได้เราไม่มีฮาคิอ่ะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเดี๋ยวขอปิด PVP ก่อนจะเป็นการรังแกเกินไปมาเลยเขาโคไดไดได้นี่เฮ้ยโดนโดนโดนโอ้โหเขาโดนดูดไม่รอดอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างบนบนสุดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหนู่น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  เอาละผลมืดกับผลทรายนะตอนนี้ถ้าเห็นผลมืดกับผลทรายเฮ้ยเฮ้ยมันตามมามันตามมานี่แน่นี่แน่ โอ้แต่ตียังไงมันก็ตีไม่ตายอยู่ดีอ่ะมันตีไม่ตายอยู่แล้วอ่ะแฟน
เหรอ รวมกันสองก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหไม่ไหว เอื้อ เลือดเขาไม่มีอ่ะเขาตาย
โอ้ยเรียบร้อยตามไปกันติดติด
โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วเพราะว่าเราไปที่เกาะอื่นกันดีกว่า
อือหือโอ้ยเดี๋ยวเขาโดนไปสามรอบเลยนะเขาถึงตาย
<laughs> นี่ นี่ขิงด้วย
นายท่านจะไปที่ใดคะ
เราจะไปที่เกาะสกายเปียต่อไปเราจะขึ้นเกาะท้องฟ้ากันเราจะไปผจญภัยบนเกาะท้องฟ้ากันโอเคไหม
ไปทางไหนอ่ะโอเค
ฮะ เนี่ยหันเลี้ยว
ซ้ายขวา
ซ้ายก่อนซ้ายสุดหันหัวเรือไปทางซ้ายสุดกำลังไปเลยวิธีการไปเกาะท้องฟ้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเกาะธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้น้ำวนคือเกาะท้องฟ้ามันจะเกิดน้ำวนขึ้นมาพอน้ำวนแล้วปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นไปมันจะเรียกว่า Starburst Stream
Starburst Stream
แล้วเราก็ต้องเอาเรือไปที่ตรงนั้นแล้วมันก็จะส่งเราขึ้นไปที่เกาะท้องฟ้า
ว้าวเชเค
อืม
อยากเห็นแล้วครับทุกคน
นี่ เดี๋ยวเขาพาแฟนไปฆ่าตัวตายบนเกาะท้องฟ้าเดี๋ยวเรามากระโดดเกาะท้องฟ้ากัน
อ๋อโดนแล้วตายเหรอตัวเนี้ย
ไม่รู้ถ้าโดดลงทะเลก็อาจจะตายไงไปกันเลยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นโขดหินข้างหน้าไหมโอ้เป็นที่ไปที่ห่างไกลมากเนี่ยไม่มีล็อกโค้ดคือแทบจะไปไม่ได้เลยจะไม่รู้ทางเลยแต่อาจจะลองขี่เข้าไปเลยนี่
ขี่เข้าเลยเหรอ
นี่เราก็มาโผล่ที่เกาะท้องฟ้าแล้วตอนนี้เราอยู่
อุ้ย
บนท้องฟ้าสูงกว่าระดับน้ำทะเล10,000 เมตรแฟนอยู่ไหนเนี่ยแฟนระวังตก
เขาขึ้นมาชมวิว
<laughs> ชมวิว เฮ้ยไหนขอชมวิวหน่อย
เฮ้ยสวยนะดูดิ
เชดเค เพลงแจ็คกับโรสมันร้องยังไงนะ
แด แด แดแดแดหรือเปล่าวะใช่ไหม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แต่เดเด เดเด เด
ไม่ยืนกลางแขนไม่ได้วะ
มานี่มานี่มานี่ อุ้ยระวังตกนะอุ้ยเฮ้ยเกือบตก
อันนี้เราต้องเซตต้องอะไรไหม
เออ save ไว้ก่อนก็ดีใช่ใช่แต่
ตัวนี้หรือเปล่า กลับไปที่พื้น
โอ้แฟนเราเข้ามาเจอใครวะเนี่ยเผ่าคิงด้วยอันนี้คือเผ่าที่โหดที่สุดเลยนะอ้าวอ้าวล้มซะงั้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วค่าหัวเขาคือ180,000เลยนะดูดิ
โอ้โห เออเหอะไหน
ดูเราฟาร์มมาขนาดนี้ค่าหัวเราแค่17,000อะ
เขา 12,000เลยดิ
ค่า เออค่าหัวเขาเยอะกว่าเราแบบ10 เท่าอ่ะโหน้องคนนี้คือขยันมาก
เฮ้ยน้องเล่นกี่วันแล้ววะเนี่ย
ฮะ
น้องฟาร์มมากี่วันแล้ว
เออน้องน่าจะฟาร์มมาตั้งแต่วันแรกๆเลยมั้งเนี่ยเราจะไปลองฆ่ามอนที่เกาะฝั่งนี้ดูจะรู้ว่ามันสมดุลแค่ไหนก็คือแบบเวลาที่มีคนเวลไม่เยอะมาสามารถมาสู้มอนได้หรือเปล่า
เอาไม่เราไม่ถึงเราก็สามารถไปเกาะนั้นนั้นได้
ไปได้แต่ว่าเรารับ quest ไม่ได้ไงมันเป็น open world ไง
เฮ้ยโคตรตึง
อะไรเฮ้ย <laughs> แฟนดูอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ ขอดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน
นี่มาแล้วหญิงสาวผลมืด angel ที่เป็นผลมืด
ถึงตัวจะขาว
เขาจะฆ่ามัน เขาจะฆ่ามัน
เฮ้ ย
แฟนไม่โดนเพราะว่าเราปิด PVP แล้ว อุ้ยตาย นี่ไงได้อยู่ก็สู้ได้นะสู้ได้แต่ว่าก็รับ quest ไม่ได้โอ้โหมันตีเขาทีเดียวเขาเกือบตายเฟนดูดิ
แล้วถ้าสมมติว่าเราฆ่ามันได้เราได้รางวัลอะไรไหมได้เจมได้อะไรไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้แต่ว่าถ้ามีบอสอ่ะเดี๋ยวเขาพาไปบอสกลับไปข้างล่างกันดีกว่านู่นนะเกาะฝั่งนู่นนะแฟนเข้าไปเขาแฟนเข้าไปข้างบนนู่นเลยเหรอโอ้ย
มองเห็นไหม เฮ้ย
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ข้าคือราชินีแห่งเกาะนี้
เฮ้ยราชินีแห่งปราสาททองว่ะ
ราชินีแห่งเมืองระฆังเหลือง
ระฆังเหลืองเฉยระฆังทองดิแฟนบล็อกเกิดแล้วเอาไปรู้กันเลยฆ่ามันเปิดกระโดดลงมา มาดีน้องมันอยู่ไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยระวังระวังเอเดลมันฟ้าผ่าได้แฟนโอ้โหดูเฮียนี่แหละคือพลังของเอเดลคือเอเดลมันจะมีพลังเทพเจ้ามันจะมีพลังสายฟ้านี่มันสามารถทำฟ้าผ่าได้โคตรตึงบอสแบบนี้โคตรตึงอะครับอ้ายช่วยผมด้วยนี่แน่อย่าตามพี่มาน้องขอร้องระวังเอ้ยโอ้โหแฟนโอ้โดนฟ้าผ่าทีเดียวตายเลยเหรอโคตรแรง
เอาไป เฮ้ย เรียบร้อย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เทสโคตรเฟี้ยวเริ่มเฟี้ยวแล้วว่ะ
<laughs>
เริ่มเล่นอย่างเฟี้ยวแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเราใช้จุดนี้เลยละกันในการกระโดดลงไปนี่จุดชมวิวของเราที่รักเมื่อเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงไปที่เกาะด้านล่างนั่นก็คือทะเลสีฟ้าเขาจะพาแฟนนับ1
โอเค
ถึง 3แล้วเราโดดเลยนะ
จับมือพร้อมกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอเคเขาจะพาแฟนนับ1 ถึง 3แล้วเราโดดเลยนะ
จับมือพร้อมกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวเขาเริ่มนับนะ
โอเค
1 2 3ไปเลย
วิว
บ๊ายบาย
เฮ้ย
บ๊ายบายไปแล้วโอ้มาแล้วมาตามมาอยู่
เรียบร้อยยังไงเรือเรือ
เฮ้ยได้อยู่ตรงไหนเนี่ย
เรือเรือมานี่
เฮ้ยเราตกมาโดนตรงไหนเฮ้ยเอาเราตกมาเจอเรือเราด้วย
เรือเรือเรือ เออ
อะไรวะเนี่ยโหนี่แฟนอุ้ยตรงนี้เราอยู่แถวเกาะแรกปะไม่ใช่เรือเราปะเนี่ยเอาเรือเขาด้วยเรือเขาเอง
เรือเขา
เอาเรือแฟนเหรอเออมันขึ้นชื่ออยู่นี่หว่านี่เราตกมาที่เกาะหิมะพอดี
เออ โคตรตึง
อุ้ยแฟนไปตรงนั้นดิไปตรงนั้นข้างหน้าเนี่ยเห็นปะไหนๆมันจะมีประตูแห่งคุณธรรมอยู่เลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวไปทางนั้นไปทางนั้นนี่เห็นปะเหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่ายิ่งเลเวลเยอะมันยิ่งฟาร์มง่ายโอ้ยตะวันจะตกดินแล้วพบค่ำกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมา2 วัน 2 คืนแล้วนะ
ตาหลับขับตานอนอะไรวะไม่ใช่แล้ว
<laughs> นี่เรามาที่เกาะมารีนฟอร์ดแล้วแล้วมีคนกำลังสู้กับทหารเรืออยู่แฟนเราต้องไปช่วยเขาเราต้องไปช่วยน้องคนนั้นสู้กับทหารเรือไปกันเฮ้ยมีคนสู้อยู่จริงๆด้วยเราต้องไปช่วยเขาทุกคนต้องไปช่วยเขา
ข้ามาช่วยแล้ว
ต้องไปช่วยแล้วเพื่อนเขาตาย เขาโดน skill แพ้ตาย
โอ้ ข้าขอโทษนะ
เฮ้ยทุกคนดูน้องคนนี้ดิโจรสลัดที่มีค่าหัว200,000สามารถสู้กับทหารเรือแบบโคตรสบายใจโคตรชิลแต่ว่าเขาจะพาแฟนมานี่ดีกว่าแฟนขึ้นมาตรงนี้นี่มานี่เออเข้าไปในนั้นเลยเข้าไปในนั้นเลยที่รัก
มันคืออะไรอ่ะ
สู้สู้นะ
เฮ้ย
ถ้าจะปล่อยให้เจ้าสู้กับมันส่วนข้าขอหายตัวก่อนละกันลูกผู้ชายชาตรีอย่างข้าน่ะต้องทำแบบนี้
เฮ้ยออกยังไง
ชายชาตรีอย่างเขาอ่ะเขาต้องปล่อยให้แฟนสู้
เฮ้ยเลือดลดแล้วเรียบร้อย
สู้ๆนะที่รัก
โอ้ย
แต่ต้องสู้ๆนะ
แมว
<laughs>
แมวโคตรทรมาน
มันไม่เห็นเขาอ่ะโอ้แฟนทำอะไรมันไม่ได้เลยมันผลโลเกีย เอื้ออุ้ยไม่โดนเฉยเอาเรื่อง
เรียบร้อยเป็นนางฟ้าตกสวรรค์
อ้าวไม่นะที่รัก เพราะว่าการเดินทางของเราในวันนี้เราควรจะจบแค่นี้ดีกว่า
สาหัสสากรรจ์มาก
เพราะว่าเราน่าจะผจญภัยมาแทบทุกเกาะแล้วอาจจะไม่ทุกเกาะแต่ว่าก็ถือว่าพอสมควรแล้วแหละในการผจญภัยวันนี้ก็คิดว่าเราควรต้องให้น้องๆมาผจญภัยกันเองดีกว่าที่แมปอะไร
หวังว่าทุกคน Pirate Bounty หวังว่าทุกคนจะหลงรักแมปนี้นะคะ